บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ได้แสดง เรื่องพระพุทธเจ้า เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว ได้ประทับนั่ง เสวยวิมุตติสุขณควงไม้โพธิพฤกษ์ ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น โดย สมุทัยวาร คือ โดยวาระ เกิด ก่อทุกข์ ทรงเปล่งอุทาน ในปฐมยามแห่งราตรีที่แปลความว่า เมื่อใด ธรรมทั้งหลาย ปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยของพราหมณ์ย่อมสิ้นไป เพราะมารู้ธรรม ว่ามีเหตุ หรือเกิด แต่เหตุ ต่อจากนั้น ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยนิโรธวาร คือโดยวาระดับ คือดับทุกข์ ทรงเปล่งอุทาน ในมัชฌิมยามแห่งราตรีแปลความว่า เมื่อใด ธรรมทั้งหลาย ปรากฏ แก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะ มารู้ความสิ้นไป แห่งปัจจัยทั้งหลาย ต่อจากนั้น ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท ทั้งโดย สมุทัยวาร ทั้งโดยนิโรธวาร ทรงเปล่งอุทาน ในปัจฉิม ยามแห่งราตรีแปลความว่า เมื่อใด ธรรมทั้งหลาย ปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้น พราหมณ์นั้น กำจัด มารและเสนา สถิตอยู่ เหมือนอย่าง ดวงอาทิตย์ สถิตส่องสว่างอยู่ ในนภาอากาศ ดังนี้ ธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น อันเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ได้แสดงแล้ว ตามเถราธิบาย แห่งท่านพระสารีบุตร และก็ได้ เคยกล่าวแล้วว่า ก็เป็นการพิจารณา อริยสัจ โดยพิสดาร อริยสัจนั้น พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงไว้ ตั้งแต่ในปฐมเทศนา ว่าคือทุกข์ ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ ทุกขนิโรธความดับทุกข์ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ และ ได้ทรง อธิบายทุกข์ ว่ามี ชาติทุกข์ทุกข์คือชาติเป็นต้น สรุปเข้า ก็ในขันธ์เป็นที่ยึดถือ ทั้งห้าประการ ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ ทรงอธิบายยกเอาตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ทุกขนิโรธความดับทุกข์ ทรงอธิบายยกเอาความดับตัณหา ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทรงยกเอามรรคมีองค์แปด ก็เป็นการทรงแสดง โดยทั่วไป เพื่อ ให้ ผู้ฟัง เข้าใจได้โดยง่าย เพราะว่า อริยสัจที่ทรงอธิบายดังนี้ ผู้ฟังทั่วไป เมื่อตั้งใจฟัง ตั้งใจพิจารณาไปตาม ก็ อาจ เข้าใจได้ และสามารถที่จะ ปฏิบัติได้ คือปฏิบัติ กำหนดรู้ทุกข์ ละสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหา ทำให้แจ้งทุกขนิโรธความดับทุกข์คือดับตัณหา และอบรมปฏิบัติ มรรคมีองค์แปดให้บังเกิดขึ้น ส่วนในปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ก็ได้เคยกล่าวว่า เป็นการที่ ทรงแสดงอริยสัจ โดยละเอียด หรือพิสดาร และ พระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตร ก็ทำให้มองเห็นชัด ว่าแต่ละข้อนั้น ก็เป็นอริยสัจสี่ ทางนั้น ทุกข้อไป จึงเป็นอริยสัจสี่ อย่างละเอียด อย่างประณีต ซึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่จะเข้าใจได้โดยง่าย ฉะนั้น จึงได้ตรัสห้าม ท่านพระอานนท์ ที่กราบทูลว่า ปฏิจจสมุปบาทนั้น ปรากฏว่าง่าย แก่ท่าน พระพุทธเจ้าได้ตรัสห้าม ว่าอย่ากล่าวอย่าง เพราะว่า ปฏิจจสมุปบาท เป็นธรรมะที่ละเอียด สุขุมลุ่มลึกลุ่มลึก แต่ว่า เมื่อไม่รู้ หรือตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาท ก็ จะต้องยังต้องท่องเที่ยว อยู่ในวัฏสงสาร ต่อเมื่อรู้ในอริยสัจ ที่เป็นปฏิจจสมุปบาท จึงจะทำทุกข์ให้สิ้นได้โดยสิ้นเชิง ได้ตรัสไว้ ด้วยพยัญชนะคือถ้อยคำที่ท่านแสดงไว้ รวมเข้าก็มีความ ดังที่กล่าวมานี้ ในข้อนี้ หากจะพิจารณาดู ใน สิ่งที่ปรากฏอยู่ในโลก ทั้งโดยธรรมชาติ ทั้งโดยที่มนุษย์ คิดขึ้น ประดิษฐ์ขึ้น ก็ย่อมจะเห็นว่า มีเหตุผล ที่สัมพันธ์กัน ซึ่ง แสดงอย่าง หยาบๆทั่วไป ก็เป็นอย่างหนึ่ง แต่เมื่อจะแสดงอย่างละเอียด ก็ย่อมเป็นอีกอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น น้ำประปา ที่ใช้กันอยู่ทุกวัน ทำไมจึงจะได้น้ำไหลออกมา ซึ่งเป็นตัวผล ก็จะเห็น กันทั่วไป ว่าต้องเปิดก๊อกน้ำ และเมื่อเปิดก๊อกน้ำ น้ำก็ไหลออกมา เพราะฉะนั้น เมื่อ ดูเพียงเท่านี้ ก็จะต้องว่าการเปิดก๊อกน้ำเป็นเหตุ น้ำไหลออกมา เป็นผล แต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียด ก็ย่อมจะเห็นว่า เหตุผลที่มีน้ำประปาใช้นั้นไม่ใช่เพียงเท่านั้น จะต้องมีเหตุผล อื่นๆสัมพันธ์กันอีกมากมาย จึงจะ มีน้ำประปาไหล เปิดก๊อกเข้าน้ำก็ไหลออกมา ดังจะพึงเห็นได้ว่า จะต้องมีการวางท่อประปา จะต้องมี ที่ทำน้ำประปา และ จะต้องมีเครื่องทำน้ำประปา เครื่องน้ำประปานั้น ก็จะต้องมี สิ่งต่างๆมาประกอบ เป็นเหตุเป็นผลที่สำคัญสัมพันธ์กันอีกมากมาย และจะต้องมีน้ำมา เพื่อทำน้ำประปา และน้ำที่จะมีมานั้น ก็จะต้องมีที่มา ว่ามาจากไหน และจะเป็นน้ำขึ้นมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้น หากจะคิด ค้นหาเหตุผล ก็จะพบเหตุผลที่โยงกันมา มากมาย จนถึงเป็น น้ำประปาที่เมื่อเกิดเปิดก๊อกเข้าก็ไหลออกมา ดังที่ใช้กันอยู่ ไฟฟ้าที่ใช้กันอยู่นี้ ก็เช่นเดียวกัน ก็จะเห็นว่า เมื่อเปิดสวิตช์ขึ้นไฟก็ สว่าง เมื่อปิดสวิตช์ไฟก็ดับ เห็นเพียงเท่านี้ก็จะต้องว่าการเปิดสวิตช์นั้นเป็นเหตุ ไฟสว่างก็เป็น ผล ดับสวิตช์เป็นเหตุ ไฟดับก็เป็นผล ว่าเพียงเท่านี้ แต่เมื่อพิจารณาดู ก็จะเห็นว่า ยังมีเหตุผลอีกว่าจะเป็นไฟฟ้าขึ้นมาใช้ได้ จึงจะต้องมี การวางสายไฟฟ้า จึงต้องมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า มีสิ่งที่มาประกอบเข้าต่างๆเป็นเหตุเป็นผลที่สัมพันธ์กันอีกมาก จนถึง เมื่อเปิดสวิตช์ไฟก็สว่างดับสวิตช์ ไฟก็ดับปิดสวิตช์ไฟก็ดับดังที่กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้น ในทางจิตใจ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อดู เพียง ง่ายๆ ก็จะ เห็นว่า เมื่อมีเกิด ก็มีแก่ มีตาย มีทุกข์มีโศกต่างๆดังที่เห็นกันอยู่ ว่าทุกคนเกิดมา ก็ต้องแก่ ต้องตาย และในระหว่างที่ดำรงชีวิตอยู่ ก็ต้องมีทุกข์ต่างๆมีโสกะปริเทวะเป็นต้น และคนโดยมากนั้น ก็ ไม่ค่อยคำนึงถึงเกิด คำนึงถึง แต่แค่แก่ พร้อมทั้งเจ็บ และตาย และพยายามที่จะ ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย โดยไม่ได้นึกถึงว่าจะต้องมีเกิดเป็นเหตุ ทั้งที่ปรากฏอยู่อย่างชัดเจน ว่ามาจะเกิดเป็นเบื้องต้น แต่ว่าโดยมากก็ไม่นึกถึงว่าตัวชาติคือความเกิดนั้นเป็นเหตุ จับเอาแค่ จะแก้ แก่แก้เจ็บแก้ตาย และแก้ทุกข์โศกต่างๆต้องการที่จะ ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย ไม่ให้ทุกข์ต่างๆคือหมายความว่า ให้เกิดมา นี่แหละ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ เห็นว่าจะไม่สามารถ จะแก้ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไม่ให้ทุกข์ต่างๆได้ ก็ คิดเอาว่า จะต้องมีภพหน้าชาติหน้า ต้องไปเกิดเป็นเทวดา เป็นพรหมเป็นต้น ซึ่งจะ ดำรง อยู่ ตลอดไป ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะฉะนั้น จึงมีคำเรียกเทวดาว่าอมร ที่แปลว่าภูไม่ตาย คนโดยมาก ก็คิดแก้กันอยู่เพียงเท่านี้ แต่ก็ไม่สามารถจะแก้ให้สำเร็จได้ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ เมื่อพระองค์ทรงเป็น พระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังไม่ได้ทรงคิดจะเสด็จออกเสด็จออกทรงผนวด ในพุทธประวัติก็แสดงว่า พระราชกุมาร พระโพธิสัตว์ ได้เสด็จประพาส ทอดพระเนตรเห็นเทวทูต คือคนแก่คนเจ็บคนตาย และสมณะ ก็ทรง น้อมเข้ามาว่า พระองค์ก็จะต้องเป็นเช่นนั้น จึงทำให้ ทรง หน่าย ในทุกข์ คือความแก่ความเจ็บความตาย ก็ยังไม่ไปถึงชาติ และ ได้ทรงพอพระทัย ใน ความเป็นสมณะ ทรงเห็นว่า ความเป็นสมณะนั้น มีโอกาสมีช่องว่าง ที่จะปฏิบัติ เพื่อ ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย ไม่ทุกข์ต่างๆได้ จึงมีพระหฤทัยน้อมไปในการบวช จนถึงได้เสด็จออกทรงผนวช และทรงเข้าศึกษาในสำนักของคณาจารย์เจ้าลัทธิทั้งสอง แม้ท่านคณาจารย์นั้น ก็ คิดแก้ ในแค่นั้นอีกเหมือนกัน คือไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย โดยที่จะต้องปฏิบัติทางฌานสมาบัติ เกิดเป็นพรหม ก็จะอยู่เป็นพรหมตลอดไป ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ซึ่ง พระโพธิสัตว์ เมื่อทรงพิจารณาแล้ว โดยที่ทรงปฏิบัติ ในฌานสมาบัติ เพื่อจะเกิดไปเกิดเป็นพรหมนั้น ได้เหมือนอย่างท่านอาจารย์ทั้งสองแล้ว ก็ได้ทรงเห็นว่ายังไม่พ้นทุกข์ ในตอนนี้ ก็แสดงว่า ได้ทรง พิจารณาเห็นเข้าไปถึงชาติคือความเกิด ว่า เมื่อยังมีชาติคือความเกิดอยู่ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไร ไม่ว่าจะเกิดเป็นพรหม ก็จะต้องมีจุติคือความเคลื่อน ซึ่งเท่ากับว่าเป็นความตาย เพราะฉะนั้น จึงได้เสด็จหลีกออกไปทรง ค้นคว้าด้วยพระองค์เอง จนได้ตรัสรู้ ในปฏิจจสมุปบาทนี้ ที่ทรงแสดงสั่งสอน คือทรงพิจารณา จับ ทุกข์ต่างๆมีโสกปริเทวะเป็นต้น สืบขึ้นไป ก็ทรงจับมรณะคือความตาย จับชรา จับชาติคือความเกิด จับจัดจับภพ คือความเป็น จับอุปาทาน จับตัณหา จับเวทนา จับผัสสะ จับอายตนะ จับนามรูป จับวิญญาณจับสังขาร จนถึงจับอวิชชาได้ จับอาสวะได้ วิชชาคือความรู้ จึงบังเกิดแจ่มแจ้งขึ้น เป็นความตรัสรู้ เมื่อวิชชาบังเกิดขึ้น อวิชชาก็ดับ เหมือนอย่าง เมื่อความสว่างบังเกิดขึ้นความมืดก็ดับ เมื่ออวิชชาดับก็ดับไปโดยลำดับ คือสังขาร วิญญาณ นามรูป อายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ภพ ชาติ ชรา มรณะ โสกปริเทวะเป็นต้น ทุกทั้งสิ้นก็ดับไป เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ ทรงพิจารณา ธรรมะที่ได้ตรัสรู้ คือสัจจะความจริงที่ได้ตรัสรู้ สายเกิด สายดับ และทั้งสายเกิดสายดับ จึงได้ทรงเปล่งอุทานขึ้นในราตรี ในปัจฉิมยามแห่งราตรี ดังที่ได้ ยกมาแปล ไว้แล้ว ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อใดธรรมทั้งหลาย ปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป พราหมณ์นั้นกำจัด มารและเสนา สถิตอยู่ เหมือนอย่างดวงอาทิตย์ สถิตส่องสว่างอยู่ ในนภาอากาศ ดังนี้ มารนั้น แปลว่าผู้ฆ่า ผู้ทำลาย มารนั้น แปลว่าผู้ฆ่า ผู้ทำลาย ในพุทธประวัติ ได้มีแสดงถึงมาร ที่ แสดงว่า เป็นเทพ ชั้นหนึ่ง อันเรียกว่าเทวบุตร และเมื่อเป็นมารก็เรียกว่าเทวบุตรมาร เป็นเทพชั้นหนึ่งที่มาขัดขวาง พระพุทธเจ้า ตั้งแต่ในเบื้องต้น ตั้งแต่ป้องกันไม่ให้ทรงผนวด และเมื่อทรงผนวดแล้ว ก็ ยัง มาตาม ป้องกันต่างๆไม่ให้ตรัสรู้ จนถึง ในราตรีที่ตรัสรู้นั้น มารก็ได้มาป้องกัน ในขั้นสุดท้าย ก็ยังมาป้องกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าพระพุทธเจ้า ได้ทรงชนะมารได้ จึงได้ตรัสรู้ นักธรรมะ ได้วิจารณ์กัน ว่า อาจจะถอดความได้เป็นธรรมะ มารที่มาผจญพระพุทธเจ้านั้นก็คือกิเลสมาร มารคือกิเลสซึ่งมีอวิชชาเป็นหัวหน้า และ เมื่อพระองค์ ได้ ตรัสรู้ ในปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น ทรงพิจารณา จับผลจับเหตุ ขึ้นไปจนถึง อวิชชาอาสวะ วิชาบังเกิดขึ้นแก่พระองค์อย่างเต็มที่ อวิชชาจึงดับ ที่ได้กล่าวแล้วว่าเหมือนอย่าง เมื่อแสงสว่างบังเกิดขึ้น หรือความสว่างบังเกิดขึ้นความมืดก็ดับ เพราะฉะนั้น เมื่อวิชาบังเกิดขึ้น อวิชชาก็ดับ ก็เป็นอันว่า ได้ทรงกำจัดมารเสียได้ พร้อมทั้งเสนา ก็คือบรรดากิเลสทั้งหลาย ที่ สืบเนื่องจากอวิชชา เช่นตัณหาอุปาทาน หรือ กิเลส ตัณหาทั้งหลาย อย่างที่พูดกันว่า กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดเป็นต้น คือบรรดากิเลสทั้งปวง ซึ่ง บังเกิดสืบเนื่องมาจากอวิชชา กิเลสทั้งปวงเหล่านั้น เรียกว่าเป็นเสนาของมาร มารก็คืออวิชชา กิเลสที่เกิดสืบเนื่องจากก็คือเสนาของมาร ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เมื่อ ดับ อวิชชาซึ่งเป็นตัวมาร เสียได้ บรรดาเสนาก็พลอยดับไปหมด แต่ ก็ได้มีแสดงมารไว้ ว่ามีห้าอย่าง คือขันธมาร มารคือขันธ์ อันได้แก่ นามรูป หรือสกลทกายอันนี้ กิเลสมาร มารคือกิเลส อภิสังขารมาร มารคือความ ปรุงแต่ง อันได้แก่กรรม ที่ประกอบกระทำมัจจุมาร มารคือความตาย เทวบุตรมาร มารคือเทพบุตร ขันธมารนั้น ก็หมายถึง ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อเป็นนามรูป หรือกายใจอันนี้ ได้ชื่อว่าเป็นมาร แก่ผู้ที่ยึดถือ เป็นอุปาทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ยึดถือ และเมื่อ มีความยึดถืออยู่ในขันธ์ ขันธ์ก็เป็นมาร คือเป็นเครื่องทำลายล้าง มิให้ปฏิบัติ เพื่อ บรรลุถึงความสิ้นทุกข์ได้ เพื่อดับกิเลสและกองทุกข์ได้ กิเลสมารคือกิเลส เป็นมารก็เพราะกิเลส เป็นผู้ฆ่า เป็นผู้ทำลายล้างต่างๆอภิสังขารมารมารคืออภิสังขารอันได้แก่กรรมก็เพราะกรรมที่ประกอบกระทำนั้นย่อมสืบเนื่องมาจากกิเลสเพราะฉะนั้น จึงพลอยเป็นมารไปด้วย เพราะกรรมนั่นเอง ก็เป็นเครื่องป้องกัน เป็นเครื่องทำลาย ต่างๆได้ มัจจุมารมาคือความตาย ก็เพราะว่าความตายนั้นเป็นเครื่องทำลายชีวิต ทำให้ ไม่มีโอกาสที่จะปฏิบัติ สืบต่อไปได้ เทวบุตรมารมารคือเทพบุตรก็หมายถึงเทวดาที่เป็นมารดังที่กล่าวมาแล้ว พระพุทธเจ้าได้ทรง กำจัดมารและเสนา ได้ หมดสิ้น ทรงสถิตอยู่ เหมือนอย่างดวงอาทิตย์ สถิตส่องสว่างอยู่ในในนภาอากาศ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสุดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป